สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ เช่นเคยวันนี้อยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ รายการคุณธรรมคุณทำได้ก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะคะ เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่บอกเล่าเรื่องราวของการทำงานเพื่อสังคม ขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองค่ะในทุกๆสัปดาห์นะคะก็จะมีบุคคลต้นแบบองค์กรตัวอย่างนะคะจากหลากหลายหน่วยงานนะคะหลากหลายภาคส่วนมาร่วมบอกเล่าประสบการณ์การทำงานเพื่อสังคมให้เราได้ฟังกัน ความท้าทายและความสุขที่เกิดขึ้นนะคะจากสิ่งที่เขาได้ทำงาน เช่นเดียวกันค่ะในวันนี้อ้อมจะพาทุกท่านนะคะไปติดตามเรื่องราวของบุคคลที่ทำงานในด้านของงานจิตอาสามามากกว่า 10 ปีแล้วนะคะตั้งแต่สมัยที่รับราชการในกองทัพอากาศซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็ช่วยงานด้านพระพุทธศาสนานะคะและการศึกษาในถิ่นทุรกันดารค่ะนอกจากนั้นนะคะยังเข้าร่วมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจสร้างความสามัคคีทำความดีเพื่อประเทศชาติโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกันค่ะกับนาวาอากาศเอกรณยุทธ หิรัญบูรณะคณะผู้บริหารสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพนะคะและเลขานุการสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลีในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการคุณธรรมคุณทำได้ขอเรียกสั้นๆว่าพี่ยุทธ
ครับ ครับยินดีครับยินดีครับครับครับ
นะคะ วันนี้เล่าเรื่องราวให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะว่าจุดเริ่มต้นนะคะของการที่เรามาทำงานด้านจิตอาสามีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับผม
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้มอบรางวัลให้เมื่อ2ปีที่ผ่านมานะครับครับเป็นรางวัลบุคคลสร้างแรงบันดาลใจด้านจิตอาสาขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับจุดเริ่มต้นที่ มีการจิตอาสาในครั้งนี้นะครับก็คือว่าในสมัยที่ผมยังรับราชการในกองทัพอากาศอยู่นะครับประมาณปีพุทธศักราช 2546 ผมถูกย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนการบินกำแพงแสนนครปฐม นะครับในช่วงนั้นก็จะมีการนอกเวลาราชการเนี่ยผมจะไปตามวัดไปต่างๆนะครับไปตามชุมชนนะครับไปทำบุญตลอด
ค่ะ เป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญอยู่แล้ว
นะครับ เข้าวัดทำบุญอยู่แล้วครับผมก็ไปพบชุมชนในย่านจะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดราชบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนครปฐมนะครับไปพบชุมชนไปพบ เด็กด้อยโอกาสมากมายตรงนั้นก็เลยเป็นจุดที่เราคิดขึ้นมาว่าทำไมเราไม่มี
ค่ะ
ภารกิจหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจที่จะไปช่วยชุมชนตรงนั้นให้เขาแข็งแกร่งขึ้นครับผม
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นเลยครับ
ค่ะหลังจากนั้น เราทำโครงการหรือว่าเราทำกิจกรรมอะไรบ้างพอเรามีจุดเริ่มต้นอยากจะช่วยเหลือแบบนั้นแล้ว
ครับในสมัยนั้นก็มีจุดเริ่มต้นที่คิดโครงการขึ้นมานะครับเนื่องจากผมมีกัลยาณมิตรธนมิตรนะครับ
ค่ะ
เป็นชมรม ถักบุญร้อยใจนะครับตรงนี้เขามีโครงการในการที่ สร้าง โรงเรียนนะครับซ่อมแซมโรงเรียนแล้วก็มีการมอบอาหารกลางวันให้กับเด็กๆด้อยโอกาส
อืม
นะครับนอกจากนี้ยังมีการผลิตไม้เท้า นะครับเป็นไม้เท้าสำหรับพยุงตัวให้กับคนชรา นะครับก็เป็นบริบทแรกที่ได้สร้างพันธมิตรในการที่ทำจิตอาสานี่นั้นนะครับ
ค่ะก็ไป มอบอาหารกลางวัน
ครับ
ไปมอบไม้เท้าพยุงตัวให้กับผู้สูงอายุ
ครับ ผู้สูงอายุ
อันนี้ทำตอนที่ท่านยังรับราชการ
รับราชการอยู่เลยครับใช่ครับยังรับราชการอยู่
ทหารอากาศอยู่แต่ว่าทำเป็นประจำทำบ่อย
ทำหลายเดือนนะครับทำอยู่หลายปีเพราะว่าผมมาอยู่ที่นั่นถึง5ปี ทำทุกปีเลยครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นค่ะปัจจุบันนี้ยังคงทำงานด้านจิตอาสาอยู่แม้ว่าจะเกษียณอายุราชการเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ทำด้านไหนอยู่บ้างคะ
หลัง ครับผมหลังจากที่ผมเกษียณอายุราชการแล้วนะครับก็พอดีได้มีโอกาสได้เข้าไปที่องค์กรองค์กรหนึ่งเป็นองค์กรสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพสาขาประเทศไทยนะครับ United Nations Peace Federal Council นะครับ
ค่ะ
UNPKFC
ค่ะ
นะครับซึ่งอยู่ในประเทศไทย
อืม
นะครับตรงนี้เขามีเป้าหมายในการทำจิตอาสาในการที่มอบรถวีลแชร์แล้วก็น้ำดื่มให้ชุมชนที่ด้อยโอกาสครับผม อีกจุดหนึ่งที่ผมได้เข้าไปทำงานก็คือ เป็นเลขานุการสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลีในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับไปดูแลพี่ๆเกาหลีซึ่งเคยไปรบในสงครามเกาหลีครับผม
ค่ะ
นะครับ
พี่ๆทหารไทยที่ไป
ทหารไทยครับที่ไปรบ
ร่วมในศึกสงครามเกาหลี
สงครามเกาหลีตั้งแต่ปี 2493 นั่น นะครับหลายสิบปี
อืม
70 กว่าปีมาแล้วนะครับก็มีการไปเยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกเกาหลีไปมอบทุนการศึกษาไปช่วยเหลือคนที่เป็นอายุมากๆและเป็นทหารเกาหลีที่ว่าอายุมากขึ้นนะครับ80
ค่ะ
ขึ้นไปเยอะแยะเลยนะครับหลายคน
ค่ะ
200-300 คน แล้วก็มีองค์กรของ
ค่ะ
เกาหลีในประเทศไทยก็มาร่วมมอบของมอบทุนนะครับมอบอุปกรณ์ต่างๆให้กับผู้ด้อยโอกาสที่เป็นทหารผ่านศึกครับ
เราลงพื้นที่บ่อยมากมากแค่ไหนคะสำหรับ สมาคมทหารผ่านศึกเกาหลีเนี่ยค่ะ
ทหารผ่านศึกเกาหลีนี้เรามีการติดตามพี่ๆที่เป็นร่วมรบแล้วก็อายุมากชราภาพ 2-3 เดือนเราจะไปสักครั้งหนึ่ง
อ๋อ
นะครับไปช่วยเขาไปมอบเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับเกาหลีก็คนเกาหลีในประเทศไทยก็มาดูแลตรงนี้ด้วย
ค่ะ อืม อืม
มีมอบทุนการศึกษาให้เด็กๆด้วยครับผม
ค่ะเพราะว่าเท่าที่หาข้อมูลมาตอนนั้นไทยเคยส่งทหารไปร่วมรบในสงครามเกาหลีนะคะ 11,776 นาย
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ที่ทางสมาคมให้การดูแลนี่ประมาณกี่นายคะ
ผมติดตามได้ประมาณ300คนครับ
300 คน
ทั้ง 23ผลัด เราไป23ผลัดนะครับเป็นหมื่นคนครับผม
ค่ะอายุก็คือ80อัพแล้ว
ต่ำสุดนี่85 สูงสุด 101ปี
ต่ำสุด โอ้โห
นะครับทหารไทยนะครับแล้วก็เกาหลีคนเกาหลีชาวเกาหลีนี่ยังขอขอบคุณเขาเลยนะครับเขาดูแลทหารไทยอย่างดี นะครับไปทั้งหมด16ชาติประเทศไทยเป็นประเทศแรกของเอเชีย ครับผม
ที่เรียกว่ากองพลที่21รักษาพระองค์ใช่ไหมคะที่ส่งไปตอนนั้น
ใช่ครับเป็นหน่วยที่ดูแลที่เราไปตั้งหน่วยเฉพาะกิจที่เกาหลีนะครับเราเรียกว่า
อ๋อ
กองร้อย21นะครับ
ใช่
อิสระ
ค่ะ
และปัจจุบันก็ตั้งเป็นหน่วยถาวรอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับผมครับ
ส่วนใหญ่ ทหารไทยที่ไปร่วมรบในสงครามเกาหลีอาศัยอยู่กระจัดกระจายอยู่
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศไทยใช่ไหมคะ 300กว่าคนที่ว่านี้
ใช่ครับทั่วประเทศครับ 300คนที่ผมยังตามได้นะครับแต่ยังตามไม่ได้อีกประมาณ1,000 กว่าคน
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถามความรู้สึกสักนิดหนึ่งค่ะในฐานะที่พี่ยุทธเองก็เป็นรั้วของชาติเหมือนกัน
ครับ
เราตอนนี้เรามาทำงานหลังเกษียณเรามาทำงานช่วยเหลือมาทำงานดูแลให้กับทางสมาคมทหารเกาหลีเนี่ยความรู้สึกของเราในฐานะที่เป็นผู้ที่เคยทำหน้าที่รั้วของชาติเหมือนกันรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ครับถึงแม้ผมไม่ได้ไปรบเกาหลีนะครับเกิดไม่ทันไปไม่ทันก็เวลาเราไปเยี่ยมเขานะเขาจะขอบคุณเรามากนะครับที่ว่ามีสมาคมดูแล
ค่ะ
นะครับและ
เพราะว่าชราแล้วเนาะ
ครับโดยเฉพาะเขาจะขอบคุณอย่างยิ่งเวลาเราไปเยี่ยมเนี่ยเรามีตัวแทนชาวเกาหลีไปด้วยนะครับ ไปมอบเวชภัณฑ์ไปมอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับไปมอบทุนการศึกษา นะครับ
เหมือนกับว่าคือเราไม่ได้ไปในนามของสมาคมคนไทยเท่านั้นแต่เรามีหน่วยงานทางเกาหลีเองก็ผสานความร่วมมือกัน
ครับผม ใช่ครับ หน่วยงานทางเกาหลี มาด้วยครับผมมาด้วยครับ
ค่ะทีนี้กลับไปที่องค์กรสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพประเทศไทยสักนิดหนึ่งองค์กรนี้ปกติแล้วมีบทบาทในด้านไหนคะ
องค์กร UNPKFC นะครับย่อก็คือว่าสามารถที่จะ
ค่ะ
ช่วยเหลืองานทางด้านสังคมนะครับแก่ช่วยสังคมเน้นๆที่เขาได้ดำเนินการภายในรอบ 4-5 ปีที่ผ่านมาก็คือมีการมอบรถวีลแชร์
ค่ะ
นะครับจัดเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับมอบน้ำดื่มของ UNPKFC เองนะครับเป็นพันๆขวดต่อหนึ่งภารกิจ นะครับ องค์กรอยู่ที่กรุงเทพนี้นะครับสาขาประเทศไทย
ค่ะ
นะครับ
ถ้าเกิดอ้อมถามพี่ยุทธว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้ทำงานจิตอาสามาตั้งแต่ปี 2556 ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันรวมๆแล้วเนี่ย 12 ปีอะไรเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรายังทำงานด้านนี้อยู่
ครับเนื่องจากโดยส่วนตัวแล้วนะครับเป็นคนที่มีจิตอาสาอยู่แล้วนะครับชอบทำงานช่วยเหลือสังคมนะครับโดยเฉพาะชุมชนต่างจังหวัดที่ผมเคยไปอยู่ในว่าสมัยที่อยู่นครปฐมนั้นก็ทำให้เราได้เห็นความลำบากของประชาชนความลำบากของเด็กๆที่ด้อยโอกาส
ค่ะ
นะครับก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะกระทำในเรื่องจิตอาสาช่วยเหลือสังคมครับผม
อืม ค่ะถามถึงการต่อยอดของโครงการหรือว่ากิจกรรมที่เราทำอยู่ในขณะนี้บ้างนะคะว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้หรือในปัจจุบันนี้เรามีโครงการไหนที่เรามีการผสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆหรือว่าเตรียมที่จะทำต่อในปีนี้บ้างคะ
ครับหลังจากได้รับรางวัลแล้วนะครับเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาพอดีผมได้ไปร่วมพันธมิตรกับอีก2หน่วยงานสำคัญก็คือสภาสังคมสงเคราะห์
อือฮึ ค่ะ
แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ
นะครับอีกหน่วยงานถึงหนึ่งที่ว่าได้เข้าไปมีความเป็นกัลยาณมิตรกันก็คือสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์
อืม
นะครับได้ไปมอบ ข้าวปลาอาหารน้ำดื่มอุปกรณ์เครื่องครัวให้กับชุมชนในเขตบางคอแหลม2ที่
ค่ะ
นะครับที่ บริเวณตำบลบางโคนะครับแล้วก็ของวัดพญาไกร ไปมาที่
อืม
เดือนกุมภาที่ต้นปีนี้เองนะครับชุมชนละประมาณแจกข้าวแจกน้ำไปประมาณชุมชนละ 400-500 คนครับมอบทุนการศึกษาให้เด็กในชุมชนด้วย
ค่ะ อื
อันนี้เป็น2หน่วยงานที่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมเป็นกัลยาณมิตรกัน
ม
ครับ
ก็คือผสานความร่วมมือระหว่างองค์กรสาธารณประโยชน์ด้วยกัน
ประโยชน์ด้วยกันใช่ครับผม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พูดถึงผลสำเร็จที่เกิดขึ้นกันบ้างค่ะผลสำเร็จที่เราทำกิจกรรมจิตอาสามาเราได้รับอะไรเกิดกับเราบ้างคะ
ครับผลสำเร็จก็คือได้รับความภูมิใจในตัวเองก่อนนะครับได้มีชื่อเสียงในสังคมนะครับ ตอนทั้งของประเทศแล้วก็มีการต่อยอดต่อไปในอนาคตก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเรามีกัลยาณมิตรเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับก็ความภาคภูมิใจแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับ ชุมชน นะครับที่ให้เขาได้มีโอกาสนะครับ
ได้รับความช่วยเหลือจากเรา
ได้รับความช่วยเหลือกันครับ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้เล่าให้ฟังแล้วว่าทำกิจกรรมหลากหลายมากเลยนะคะตั้งแต่ในสมัยที่ท่านยังรับราชการ เป็นทหารอากาศ
ครับ
จนปัจจุบันเกษียณอายุราชการแล้วการทำงานในหน่วยงานต่างๆมันให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกับเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ครับเพราะว่าเราเคยเป็นทหารอากาศเก่าเราก็มีกฎมีเกณฑ์ตามระเบียบเป๊ะนะครับพอเราได้มาเจอพวกองค์กรที่เป็นองค์กรการกุศลต่างๆโดยเฉพาะองค์สภาวัฒนธรรมเนี่ยเป็นผู้หญิงล้วนอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปร่วมงาน
อืม ค่ะ ค่ะเป็นยังไงคะ
นะครับ ครับก็ได้รับประสบการณ์ความอ่อนโยนความอ่อนช้อยของกลุ่มคนอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม อืม
นะครับเราก็ต้องมีการปรับตัวเข้าหากัน
อืม
นะครับทั้งเขาทั้งเรานะครับ
อืมเพราะว่าเราเคยอยู่แต่ในแวดวงของทหารอืม
แวดวงของระเบียบ <laughs> เป๊ะเป๊ะเป๊ะตรงนั้นบางทีเราต้องเขาเรียกอะไรอ่ะต้อง
อืม
โอนอ่อนไปบ้างนะครับแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากันเพราะว่าเอกชนเขาจะไม่เป๊ะเหมือนทหาร
ค่ะ อืม
ครับผมครับ
ค่ะแต่ว่ายังแข็งแรงนะคะเท่าที่คุยตอนนี้คือแม้ว่าคือจะเกษียณอายุราชการแล้วแต่คือพี่ยุทธยังแข็งแรงมากๆแล้วก็ความจำดีมากด้วยค่ะตรงนี้ต้องชื่นชมจริงๆค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณตรงนี้เราได้เกาหลีมาช่วยมั้งครับเวลามาเยี่ยมแล้วเราก็มีของฝากจากเกาหลีมาเติมให้เราครับผม
<laughs> อ๋อเหรอคะโอเคดีมากค่ะทีนี้พูดถึงรางวัล
ครับ
Thailand Moral Award สักนิดหนึ่งค่ะรางวัลนี้ได้รับมามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับก็ได้รับรางวัล Thailand Moral Award มา 2023 นะครับ
ค่ะ
ก็ในสาขาบุคคลผู้สร้างแรงบันดาลใจจิตอาสาซึ่งตรงกับภารกิจที่ผมได้กระทำอยู่พอดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการให้เราได้รับเกียรตินะครับเป็น
อืม
เกียรติประวัติได้รับการเชิดชูเกียรตินะครับในระดับชาตินะครับนอกจากนี้องค์กรนี้หรือศูนย์คุณธรรมนี้ยังได้สร้างพื้นที่นะครับสร้างพื้นที่คนดีให้มีที่ยืนแล้วก็สร้างความดีนะครับสร้างความดีให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับเพื่อ
อืม
ให้เขาได้ รับการยอมรับในสังคม
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะ
อืม
การกระทำจิตอาสาของผมนั้นก็สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้บุคคลหรือกลุ่มต่างๆได้ประพฤติปฏิบัติตามนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในเป้าหมายสำหรับปีนี้ของตัวพี่ยุทธเองอยากจะทำงานหรือว่าทำจิตอาสาในด้านใดเพิ่มเติมหลังจากนี้ไหมคะที่เราอยากจะทำหรือว่าเป็นงานที่เราอาจจะยังไม่เคยสัมผัสมาก่อนแล้วเราอยากไปช่วยเหลือกลุ่มคน กลุ่มอื่นที่เรายังไม่เคยช่วยเหลือเลยเรามีคิดวางแผนไว้บ้างไหมคะ
ครับก็คิดวางแผนนะครับแต่ทีนี้ดูแล้วหน่วยงานหรือว่ากัลยาณมิตรที่เรา ไปร่วมงานตรงนี้นะครับรู้สึกว่าเขาจะเน้นทางด้าน
ค่ะ
ความเป็นอยู่ของบุคคลมากกว่า
อืม
นะครับเราอยากจะได้สร้างโอกาสในการที่ซ่อมแซมบ้านพัก
อืม
ต้องใช้งบสูงตรงนี้ผมอยากจะมี
ใช่ค่ะ มันมีงบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
ใช่คำมีเกี่ยวข้องซึ่งตรงนี้ผมเห็นจากไหนรู้ไหมครับผมเห็นจากชาวเกาหลีในประเทศไทย
ค่ะ
ซ่อมแซมบ้านให้ทหารผ่านศึกเกาหลีที่มีความเดือดร้อนในด้านที่อยู่อาศัย ทุบบ้านทิ้งเอาบ้านใหม่ใส่ให้เลยครับ
อืม
เนี่ยผมก็อยากได้ หน่วยงานในประเทศไทยที่มีแบบนี้ขึ้นแล้วเราจะอาจจะเข้าไปช่วยร่วมงานกันครับผม
ค่ะ ค่ะความจริงถ้าเกิดหน่วยงานในประเทศไทยฟังอยู่แล้วอยากจะประสานความร่วมมือกับสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลีก็สามารถติดต่อได้ประสานงานกันได้
ครับ ติดต่อได้ครับ ครับผมติดต่อได้
นะคะติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะ
ครับ ในที่จุดที่อาสาที่ผมก็ทำอยู่นะครับแล้วเราก็มี
ค่ะ
Facebook นะครับมี
ค่ะ
Facebook สังคมออนไลน์นะครับก็เข้าไปที่ สมาคมเป็นเพจ Facebook ของสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลีในพระบรมราชูปถัมภ์
อืม
หรือว่าอีกหน่วยงานหนึ่งในชุดเครื่องแบบที่ผมใส่อยู่ในวันนี้ก็คือหน่วยงาน สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพนะครับก็มีเพจ Facebook ของเขาเอง UNPKFC ตามได้
ค่ะ อืม
นะครับหรือจะตามไปที่ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสโมสร วัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์แม้กระทั่งในศูนย์คุณธรรมก็สามารถไปตามดูความก้าวหน้าขององค์กรต่างๆนี้ได้ครับผม
ค่ะก็ถือว่านี่เป็นเรื่องราวแล้วก็เป็นสิ่งที่อุทิศตนให้กับงานจิตอาสามามากกว่า 10 ปีแล้วก็เป็นสิ่งที่อยากจะทำเพิ่มเติม
ครับ
หลังจากนี้นะคะถือว่าเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญมากๆ
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราเป้าหมายของผมก็คือเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
นะคะโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางต่างๆอยากให้ไปด้วยกันจูงมือไปด้วยกัน
ไปด้วยกันครับผู้ด้อยโอกาส
ใช่ค่ะถือว่าเป็นการส่งเสริมนะคะการทำงานจิตอาสาเพื่อสังคมนะคะแล้วก็ไม่หวังผลตอบแทนวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะแขกที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการในวันนี้นาวาอากาศเอกรณยุทธนะคะหิรัญบูรณะนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะ
เปิดโลกการลงทุนรู้ทันข่าวสารการเงินการลงทุนทิศทางเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกสร้างโอกาสใหม่ของผลตอบแทนโดยนักวิเคราะห์มากประสบการณ์ดร.ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดและคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนพร้อมติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องทางด้านเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาในรายการท่องโลกลงทุนพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลา 10:05 น.ทางโทรทัศน์รัฐสภาช่อง 10 และแอปพลิเคชัน TP Channel
เข้าถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ
ร่วมแก้ไขพัฒนาประเทศด้วยกลไกรัฐสภากับชุดคณะกรรมาธิการ
ในรายการบทบาทกรรมาธิการ
ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 15 นาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร 02-206-6102 และ 02-206-6103 Line ID @10hotline สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ Moral Share ในช่วงนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของการดูแลกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชนนะคะเป็นเรื่องราวของโรงเรียนผู้สูงอายุวัดหัวฝายที่จังหวัดเชียงรายค่ะเขามีการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้เห็นคุณค่าในตัวเองผ่านกิจกรรมต่างๆร่วมกันกับชุมชนนะคะแล้วก็มีการส่งเสริมเรื่องของรายได้ให้กับผู้สูงอายุด้วยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้เบลจะออกเดินทางไกลเพื่อไปค้นหาความดีที่จับต้องได้ไปด้วยกันนะคะ การคิดดีก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่การจะลงมือทำความดีด้วยก็อาจจะเป็นเรื่องยากค่ะ โดยเฉพาะการทำความดีเพื่อส่วนรวม เพราะอาจจะมีปัญหามากมายให้เราต้องแก้ไข วันนี้เบลเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงราย เพื่อมาดูการทำความดีที่ต้องใช้ความพยายามจนเป็นผลสำเร็จ จะมีอะไรที่น่าสนใจ ให้เราได้นำกลับไปใช้พัฒนาแนวคิดของพวกเราได้บ้างค่ะ
ทุกวันนี้มันผู้สูงอายุในชุมชนเพิ่มมากขึ้น อย่างที่บอกว่าสูงอายุอยู่ลำพังอยู่คนเดียว เราทำยังไงก็ได้ให้เขา ได้มีที่ปรึกษาให้เขามารวมกลุ่มกัน ให้ผู้สูงอายุในหมู่บ้านเราเนี่ยได้มีสถานที่ได้มาพบปะพูดคุยกัน ก็มาคุยกับผู้นำคุยกับผู้ใหญ่บ้าน คุยกับคณะกรรมการวัดกรรมการหมู่บ้านว่าเราทำยังไงให้ผู้สูงอายุบ้านเราเนี่ย ได้มีสถานที่รวมตัวกันมาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างน้อยมากินข้าวด้วยกันฝึกอาชีพฝึกงานฝีมือวัฒนธรรมประเพณีร่วมกันที่นี่เราดูแลตั้งแต่เกิดนะยันตายเด็กเล็กเราก็ช่วยกันดูแลเรื่องนมบ้างเรื่องของทุนเลี้ยงดูบ้าง12 ปีขึ้นไปจนถึง25เนี่ยเราก็มีมาเป็นสภาเด็กที่นี่ด้วยและอีกช่วงวัยหนึ่งก็จะเป็นวัยพ่อบ้านแม่บ้าน อันนี้กลุ่มนี้เราก็เอามาพัฒนาฝีมือเรื่องของการทำอาชีพนะกลุ่มที่3จะเป็นคนพิการที่เราต้องได้การดูแลแล้วก็ขึ้นมาเป็นวัยผู้สูงอายุที่เราต้องวางแผนให้เขาใหม่ว่าเราจะอยู่นิ่งดูดายไม่ได้แล้วเราคิดว่าเกษียณแล้วไม่ต้องไปไหนละเกษียณแล้วอยู่บ้านผู้สูงอายุจะต้องเป็นพลังของสังคมต่อไปเราก็เลยเกิดการรวมตัวกันรวมกลุ่มกันว่าทำยังไงก็ได้ให้สูงวัย เป็นพลัง มิติที่หนึ่งในมิติสุขภาพทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจเราบอกว่าผู้สูงอายุ ถ้าอยากอยู่ลูกหลานไปนานๆเราต้องรักษากายให้ดีนะเราจะมาในส่วนของกายบริหารก่อน มาเข้าสู่รำวงย้อนยุคเพื่อให้ผู้สูงอายุได้ร้องรำทำเพลงไปด้วยนะเพื่อความสนุกสนานไม่เครียดเมื่อเรามีการออกกำลังกายแล้วเนี่ยท่าต่างๆมันก็ตามมาเมื่อเขาผลิตเป็นกะลามะพร้าวหนึ่งลูกเนี่ยเจาะรูหัวท้ายแล้วก็ใส่เชือกเข้าไป แล้วก็ดึงออกกำลังกายเพื่อเข้าสู่สุขภาพใจแล้วก็เน้นในส่วนของการทำสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ปฏิบัติธรรม ในส่วนมิติที่2ของเราที่เนี่ยจะเน้นเรื่องของการส่งเสริมอาชีพการพัฒนาอาชีพให้ผู้สูงอายุได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาก่อนอันดับแรกนะเรื่องของสุขภาพอย่างที่บอกว่าบางคนก็จะผลิตเครื่องออกกำลังกายเองอะไรเองมาเป็นสินค้าได้นะบางคนก็มีสูตรยาดั้งเดิม แล้วก็มาทำเป็นแคปซูลขายได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเอามาส่งเสริมแล้วก็เช่นอย่างเช่นหมอนสมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นสินค้าทั้งหมดเลยนะแล้วอันไหน ที่ทำแล้วเนี่ยสามารถขายได้นะครับเราก็จะมารวมกลุ่มกันตอนนี้เรายกระดับจากโอท็อปนะตอนนี้ยกไปวิสาหกิจแล้วเป็นวิสาหกิจชุมชนของเราเลยประกาศถูกต้องทำเหมือนเป็นธุรกิจให้ผู้สูงอายุเลยในมิติของอาชีพ มิติที่3ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องศาสนา ประเพณีวัฒนธรรม อันนี้สำคัญมันเป็นรากเหง้าของพุทธศาสนานะเราศาสนาเราสอนให้คนเป็นคนดีนะเราอยู่ในศีลห้าแล้วก็ในส่วนของประเพณีต่างๆอันนี้ก็คือภูมิปัญญาที่ผู้สูงอายุถ่ายทอดเป็นอยู่แล้วแล้วก็เอามาถ่ายทอดภูมิปัญญาต่อไปให้ลูกหลานมันก็จะได้คงอยู่กับ พุทธศาสนาคงอยู่กับวัฒนธรรมล้านนาของเราต่อไปได้ ในส่วนของมิติที่4ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอาตมาก็จะเน้นเรื่องหน้าบ้านน่ามองหลังบ้านน่าดูในบ้านน่าอยู่ อย่างน้อยเนี่ยความสำคัญแรกก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยหน้าบ้านน่ามองหน้าบ้านเราเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้คนผ่านแล้วต้องเหลียวหน้าดูต้องหันหลังมาดูอ๋อบ้านนี้ มีตะไคร้นะหน้าบ้านนะปลูกผักนะมีดอกไม้สวยงามอันนี้สิ่งหนึ่งที่คืออยากให้ผู้สูงอายุได้มิติเนี่ยคือดูแลตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมแล้วสิ่งหนึ่งที่มันมีอย่างเช่น วัสดุเหลือใช้อย่างเช่นกล่องนมก็ดีนะขวดน้ำพลาสติกก็ดีหรือแม้กระทั่งลอตเตอรี่นะลูกหลานซื้อมาแล้วทิ้งไว้เราบอกอย่าไปทิ้งเราเอามาทำดอกไม้จันทน์ได้นะที่เนี่ยดอก1 บาทได้ราคาหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราเอามาทำให้มันสวยและอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ให้ผู้สูงอายุเรา สอนลูกหลานไปในตัว ในส่วนมิติที่ 5 ก็เรื่องของสูงวัยรู้ทันสื่อเทคโนโลยีนวัตกรรม อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่ผู้สูงอายุต้องรู้เดี๋ยวมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้โทรศัพท์เพราะว่าการใช้โทรศัพท์เนี่ยทำให้เรามีที่พึ่งอีกอันหนึ่งบางครั้งไม่สบาย1669โรงพยาบาลมารับเรามีกลุ่มไลน์ของโรงเรียนผู้สูงอายุเรามีกลุ่มไลน์ชุมชนเราอยู่ในกลุ่มไลน์ท้องถิ่นเนี่ยถ้าเราไม่สบายหรือเราเจอปัญหามีภัยมาเกิดตัว แจ้งในกลุ่มไลน์ได้นะตอนนี้มีแอปพลิเคชันถึงตำรวจนะถึงอะไรหลายอย่างอันนี้ก็เลยว่ามิตินี้ต้องมีสำหรับผู้สูงอายุ มิติที่ 6 นี่เป็นมิติรวมใจนะทุกมิติเนี่ยมีกิจกรรมอยู่ในตัวของมันเราก็มามองว่าแล้วเมื่อเขามีอาชีพเขามีกลุ่มที่มั่นคงแล้วทำยังไงที่จะให้เขาได้รับสวัสดิการจากเราเราก็เลยตั้งเป็นมิติของสวัสดิการการช่วยเหลือผู้สูงอายุยากจนผู้สูงอายุ ที่เจอปัญหาในสังคมบ้านพังเราก็สามารถไปซ่อมบ้านได้แต่เราก็เลยเกิดว่าเราจะใช้สวัสดิการง่ายๆที่เรามีเนี่ยป่วยเอานมไปเยี่ยม นะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลหรือตายก็ไปวางพวงหรีดมอบโลงศพมอบอะไรมีกลุ่มเหล่านี้เข้าไปเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้คนทุกคนได้รู้ถึงสวัสดิการทุกต้องเรียนผู้สูงอายุต้องเรียนรู้สวัสดิการด้วยนะเวลาไป หาหมอเนี่ยเรามีสวัสดิการอะไรเวลาจะไปหน่วยงานราชการเรามีสวัสดิการอะไรก็เรียนรู้ในมิตินี้ คุณธรรมเนี่ยทำให้เราเป็นคนดีเขาเรียกว่าทำดีย่อมได้ดีเขาต้องพูดแบบนี้ให้เราเสมอว่าให้เราทุกคนเนี่ยถ้าเราตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ยทำให้มันสำเร็จนะเมื่อเราทำแล้ว นะสิ่งที่เราทำ ออกมาเราทำให้คนในชุมชนทำให้คนทุกช่วงวัยทำให้คนทุกคนเนี่ยมีความสุขก็ถือว่าเราได้ทำดีพระพุทธเจ้าสอนให้เรา ช่วยเหลือสังคมยิ่งเรายิ่งให้เขานะความสุขมันยิ่งเกิดกับเราเพราะครูใช้ว่าผู้ให้ย่อมเป็นผู้รับเสมอ เนี่ยก็เลยตั้งปณิธานตัวเองว่ายิ่งให้ยิ่งได้ถ้าเรายิ่งให้เขานะความสุขมันเกิดที่เรา
คำว่าสังคมหรือชุมชน มันคือความหลากหลายของผู้คนที่มีความแตกต่างกันค่ะ การที่สังคมหรือชุมชนใดจะมีความสุขที่ยั่งยืนได้เนี่ย จะต้องมองเห็นว่าทุกคนในชุมชนสำคัญ เช่นเดียวกับโครงการผู้สูงอายุวัดหัวฝายจังหวัดเชียงราย ที่จะพาทุกคนก้าวไปพร้อมๆกัน ดังคำขวัญที่ว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทำให้ชุมชนที่นี่เข้มแข็งลดปัญหาต่างๆ จนเกิดเป็นชุมชนแห่งความสุขที่สัมผัสได้จริงค่ะ
นั่นเป็นเรื่องราวของโรงเรียนผู้สูงอายุที่นำมาให้ติดตามกันนะคะจะเห็นได้ว่าเขามีการออกแบบกิจกรรมนะคะให้สอดคล้องกับเหตุและผลนะคะครอบคลุมในทุกมิติเลยทั้ง6มิติอย่างที่ได้ติดตามกันไปเมื่อสักครู่แล้วก็แน่นอนว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมโครงการต่างๆที่ออกแบบมาก็ตอบสนองให้กับผู้สูงอายุในชุมชนเป็นอย่างดีเพราะว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวเองว่าแม้ว่าวันนี้พละกำลังจะถดถอยไปแล้วแต่ว่าเขายังสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนได้นั่นเองนะคะเรื่องราวดีๆแบบนี้ยังมีให้ทุกท่านได้ติดตามกันอีกมากมายค่ะเพียงแค่เข้าไปดาวน์โหลดใช้งานกันนะคะสำหรับแอปพลิเคชันนี้ค่ะแอปพลิเคชัน Moral Touch นั่นเองนะคะรวบรวมมาให้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาสาระการถอดรหัสคุณธรรมในชุมชนหรือว่าองค์กรต่างๆองค์ความรู้หนังสือนะคะอีบุ๊กคุณธรรมค่ะสามารถที่จะไปรวบรวม ดาวน์โหลดอ่านกันได้มีงานวิจัยเกี่ยวกับคุณธรรมนะคะวิดีโอคุณธรรมการนำเอา เรื่องของคุณธรรมมาใช้ในองค์กรของท่านจะใช้อย่างไรและปรับให้เหมาะสมอย่างไรนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะสามารถที่จะไปหาอ่านกันได้แล้วก็ดาวน์โหลดใช้งานกันได้เลยสำหรับแอปนี้นะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะของคุณธรรมคุณทำได้ในสัปดาห์นี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการนะคะวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง 10 ออนไลน์ใกล้ชิด โหลด TP Channel